สวัสดีชาวธาตุน้ำจ้ะชาวธาตุน้ำที่มาอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะคะเป็นปักของวันที่ 11 ถึง 20 ปักสั้นๆเท่านั้นนะจ๊ะเราจะไม่ไปไกลเพราะเราจะเจอกันบ่อยนิดนึงนะคะอย่างที่บอก ID ไลน์คิมอยู่ที่บนจอนะคะไว้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ตรงนี้เป็นแบบส่วนรวมเราไม่ดราม่ากันไม่ว่าจะเรื่องราวจะตรงหรือไม่นะคะเราจะไม่ดราม่ากันนะเรื่องราวถ้ามันสลับกันได้นะคะคนชาวธาตุน้ำคุณไปสลับกันเอาเองนะคะเพราะว่าคิมจะอ่านเพียงด้านเดียวนะอ่านเยอะแล้วมันงงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราคิมไปพูดสลับบ่อยๆอย่างเงี้ยคิมจะ งงนะคะ ก็เอาตามนั้นนะคะเอาละค่ะมาดูกันว่าชาวธาตุน้ำที่ผ่านมาคุณเป็นเช่นไรเนี่ยคุณกำลังเจอกับอะไรอยู่นะจ๊ะ เอาล่ะชาวธาตุน้ำขอดูหน่อยสิว่าคุณเป็นไงบ้างที่ผ่านมา พลังงานของใครในวันนี้ ชาวธาตุน้ำใบแรกของคุณคุณได้สี่ไม้เท้านะความสัมพันธ์นะคะ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ตายแล้ว คิมได้คำผิดสัญญาแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยมาอ่านนะคะดูถามว่าไพ่เนี่ยสี่ใบโคตรดีเลยนะสี่ใบตรงนี้เหมือนดีมากๆเลยแล้วก็มาจบที่ใบสุดท้ายที่แบบ คุณพระนั่นไง9 ดาบขยายไว้เลยนะ เอาล่ะทีนี้มา เขาคนนั้นของชาวธาตุน้ำคิมขอดูหน่อยว่า มันเป็นไง เอาละค่ะเขาคนของชาวธาตุน้ำที่ผ่านมาเขาเป็นเช่นไรขอดูหน่อย ใบแรกของเขา ได้ The Empress นะฮะได้ The Wheel of Fortune ค่ะ ได้10ไม้เท้า Knight of Wands ค่ะ Eight of Swords นะคะ แล้วก็เป็น Ace of Cups แล้วก็เป็น8ไม้เท้า เอาล่ะ คิมได้พลังงานของคนที่ ความสัมพันธ์ที่ เคยวางแผนนะวางรากฐาน การแต่งงานหรืออะไรก็ตามที่หวังว่าจะทำร่วมกันนะคะ แต่สุดท้าย คิมมาว่ามีคนผิดสัญญาละคนหนึ่งไม่รู้ว่าคุณหรือเขา นะที่ผิดสัญญานะคะแล้วมันก็เป็นความเครียด ที่เกิดขึ้นกับคนชาวธาตุน้ำตรงนี้นะคะนะ คิมเห็นการให้คำสัญญากันนะการพูดคุยตกลงชีวิตร่วมกันนะแล้วสุดท้ายมันก็มีคนหนึ่งผิดสัญญาแม่งซะดื้อๆนั่นแหละ นะคะ ตัวเขาได้ The Empress นะได้ The Wheel of Fortune นะได้10ไม้เท้า Knight of Wands Eight of Swords Eight of Cups นะฮะแล้วก็เป็น8ไม้เท้าคิมกำลังมองว่าคนนั้นของคุณอะเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย นะวันนี้ความคิดอีกอย่างหนึ่งพรุ่งนี้ความคิดอีกอย่างหนึ่งนะคะนะคิมเห็นเขาเหมือนคนที่ คุณต้องคอยวิ่งตามนะ คุณต้องคอยวิ่งตามเขาอยู่ตลอดเวลานะเพราะแล้วก็ความคิดเขาไม่ได้มั่นคงเท่าไหร่นะวันนี้ไอเดียใหม่พรุ่งนี้มาอีกแล้วไม่รู้อะไรที่จะเกิดขึ้นนะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า สรุป ไอสิ่งที่เราพูดกันไอสิ่งที่เราตกลงกันสิ่งที่เราหวังกัน มันยังมีอยู่ไหมมันยังเป็นแผนของเราหรือเปล่านะคะเพราะคิมเห็นว่าคุณรู้สึกว่าคุณตามเขาไม่ทันนะคุณสับสนแล้วก็มึงจะเอายังไงอะไรแบบนั้นมากกว่านะฮะนะตัวเขาเนี่ยคิมไม่เห็นความทุกข์ร้อนต้องพูดคำนี้นะคิมไม่เห็นความทุกข์ร้อนของเขาว่า สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ย เขาเหมือนพูดออกมาเหมือนคนเลอออกมา พูดเฉยๆนะอาจจะเป็นคำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าโอ๊ยมึงพูดแรงไปเปล่าแบบนั้นนะฮะแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าคนที่เครียดมีคนคนเดียวค่ะ นะฮะคนที่เครียดมีแค่คุณคนเดียวเลย เจ็บไม่เท้านะเขาเป็นคนเข้าใจยากอยู่นะ เพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยเรื่องการตกลงอะไรกันคนที่เครียดมีแค่คุณคนเดียวนะเพราะคุณวิ่งตามเขาไม่ทันนั่นคือสิ่งที่คิมเห็นเลิกไหมคิมไม่เห็นการเลิกลาคิมเห็นความสัมพันธ์ที่ คุณกำลังสร้างอะไรใหม่ๆร่วมกันนะฮะอย่างที่บอกนะฮะแล้วก็อยู่ดีก็มึงจะเอายังไงวะเหมือนหาทางลงไม่ได้มากกว่าว่ามันยังมีอยู่ไหมในความสัมพันธ์นั้นทีนี้คนชาวธาตุน้ำคิมขอ ดูหน่อยว่า ใจคุณเป็นเช่นไรค่ะคนชาวธาตุน้ำ มาเจาะใจชาวธาตุน้ำกันค่ะ เอาล่ะคนธาตุน้ำคิมได้อะไรบ้างในใจของคุณคิมได้6ไม้เท้าค่ะนะคิมได้ Queen of Swords คิมได้ The Lover ค่ะ คิมได้3ถ้วยนะคะและคิมก็ได้4เหรียญขยายตรงนี้นะคิมได้4ถ้วยด้วยความน่าเบื่อความกังวลนะคะเอาล่ะอย่างที่บอกว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะ Queen of Swords นะเขาอาจจะมีเขาเรียกอะไรอะความสัมพันธ์ของคุณก่อนเดี๋ยวขอพูดก่อนความสัมพันธ์ของคุณที่เกิดขึ้นก่อนนะคิดว่าคุณกำลังพบกับคนที่สวยหล่อ มากๆ เป็นที่หมายปองนะเป็นที่หมายปองทีนี้การที่คุณวิ่งตามเขามันไม่แปลกเพราะว่าเขาเป็นคนที่น่าเก็บไว้มากๆนะฮะเป็นคนที่น่ารักอ่ะน่าจะมีความรักคืออยากบอกความรักอยากเอาไว้ครอบครองอะไรแบบนั้นนะฮะทีนี้ เขามีคนเข้ามาเยอะไหมเยอะแต่คิมมองว่า มันเป็นเพราะว่าสิ่งที่เขาเป็นนะอาจจะเป็นรูปร่างหน้าตาที่ดึงดูดนะใจคุณนอกจากการที่คุณรู้สึกว่าเขาดูเหมือนไม่แคร์คุณไกลๆแล้วเนี่ยคุณต้องมานั่งคิดว่า มันจะมีใครหรือเปล่าวะมันจะมีคนเข้ามาหาอีกไหมมันมีตัวเลือกเยอะแน่ๆเลยแล้วเราก็เป็นอาจจะเป็นแค่คนหนึ่งในตัวเลือกของเขาซึ่งคุณไม่โอเคกับความรู้สึกแบบนั้นนะอย่างที่บอกว่า คือถ้าคุณมีความสัมพันธ์กับคนคนหนึ่งแล้วคุณตั้งความหวังไว้สูงมากว่าคุณจะทำอะไรร่วมกันแล้วคุณมีการพูดคุยกันนะฮะแต่อีกฝั่งหนึ่งเขาดูเฉยๆเขาดูเหมือน โอเคมีแผนแล้วก็บอกมาแล้วกันอย่างเงี้ยแล้วก็ แต่ไม่รู้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนแผนใหม่พรุ่งนี้ก็คือเขาเป็นคนแบบนี้ซึ่งคุณรู้สึกว่าการกระทำเขาหรือ character เขามันค่อนข้างที่จะทำให้คุณรู้สึกแย่นะ ประกอบกับว่าตัวเขาอาจจะเป็นคนที่อย่างที่บอกมีแต่คนหมายปองนะมันเลยทำให้คุณยิ่ง double นะ double ความเครียดความกังวลขึ้นมานะนอกจากคุณจะเครียดเรื่อง character ของเขาการพูดการคุยของเขาคุณต้องมานั่งเครียดว่าเขาจะมีคนอื่นมาจีบหรือเปล่าอีกนะฮะโอ้โหคุณคนชาวธาตุน้ำนะคุณสมควรจะพักสมองดึงมันออกมานะฮะเพราะว่าคิดบอกว่ามันเยอะไปนะมันเยอะไปนะคะมันไม่ใช่ความเศร้า มันไม่ได้ความเศร้าหรือการเลิกลามันเป็นความกังวลที่เกิดขึ้นการวิ่งตามคนคนหนึ่งแล้วมันรู้สึกว่า ยิ่งเราตามเขาเท่าไหร่เขายิ่ง speed มากขึ้นแบบนั้นนะเอาล่ะทีนี้มาดูสิ มาดูเขาคนนั้นของชาวธาตุน้ำค่ะ เราดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เอาล่ะเขาคนนั้นของชาวธาตุน้ำจ้ะ เขาได้7ไม้เท้าค่ะนะคะเขาได้10เหรียญเขาได้9ดาบนะเขาได้ King of Cup และเขาก็ได้6เหรียญขยายตรงนี้นะคิมได้8ไม้เท้าเอาล่ะ เอาตรงๆนะความคิดเขาค่อนข้างซับซ้อนมากๆในใจเขาทั้งความคิดทั้งเรื่องราวในใจเลยคิมมองว่า เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดอย่างที่บอกนะฮะทีนี้พอมาเจาะใจเขาเลยคิมเห็นหลายเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะคืออย่างที่บอกว่าคุณอาจจะเคย คุยเรื่องการแต่งงานคุยเรื่องการสร้างครอบครัวคุยเรื่องการอยู่ด้วยกันหรือการย้ายมาอยู่ด้วยกันหรืออะไรก็ตามนะแต่เขารู้สึกว่า คุณกำลังก้าวกระโดด นะคุณกำลังก้าวกระโดดหรือพูดข้ามช็อตไปนิดนึงซึ่งเขามองว่าไอ้เรื่องพวกนี้เขาทำได้หมดแต่ขั้นตอนมันเยอะมากแล้วเขารู้สึกว่ามันอีกนานอ่ะมันอีกนานเขาเลยไม่ได้ใส่ใจเนี่ยเขาเลยไม่ได้ใส่ใจว่า จะต้องแบบ ทำตรงนี้ก่อนทำไม่เขาพอเขามองว่าเรื่องนี้มันไกลตัวปุ๊บเนี่ยต่อให้เขาบอกว่าเขาจะเอาทำแบบที่คุณต้องการเนี่ยแหละหรืออะไรก็ตามแต่พอเขามองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวปุ๊บเนี่ยเขาเลยไม่สนใจเนี่ยเขาเลยไปสนใจเรื่องอื่นทีนี้พอมันมีปัญหากันขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่เขาทำเลยมันคือการที่ เขาอาจจะบอกคุณว่า คุณเป็นคนย้ำคิดย้ำทำเกินไป อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะซึ่งเป็นคำแก้ตัวที่มันแย่แต่ถามว่าเขาแก้ตัวไหมเขาไม่ได้แก้ตัวแต่เขาแค่ไม่ได้สนใจในสิ่งที่คุณพูดขนาดนั้นนะฮะอย่างที่บอกว่าคุณอาจจะบอกว่าคุณอยากแต่งงานกัน แต่เรื่องอีกเนี้ยเรื่องเนี้ยมันจะเกิดสัก1 ปีครึ่งข้างหน้า1 ปีข้างหน้าที่นี่ก็เฉยๆไงตัวเขาก็ รู้ละแต่ก็ยังเฉยๆนึกออกปะการกระทำของเขาเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้คิดใส่ใจ detail เล็กๆที่มันเกิดขึ้นซึ่งคุณเป็นคนใส่ใจนะมันก็เลยสวนทางกันนิดนึงนะสวนทางมากๆนะแล้วก็อย่างที่บอกว่าคุณอย่าคิดว่าเขาคิดเยอะในความสัมพันธ์นี้นะอย่าคิดว่าเขาคิดเรื่องที่คุณพูดเรื่องที่คุณสัญญากันอะไรเขาไม่พ้นไม่คิดเพราะเขาคิดเรื่องอื่นนะคิดว่าเขามีเรื่องอื่นให้คิดมากกว่าเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่คุณจะทำร่วมกันกับเขาเนี่ย เขาเหมือนแบบ ทีหลังนะทีหลังนะอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เขาเกิด character ที่มันดูเหมือนไม่ใส่ใจคุณขึ้นมาแบบนั้นนะฮะเอาล่ะทีนี้ มาดูว่า ช่วงวันที่11 ถึง 20มันจะเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์ของคุณคิมก็ยังไม่เห็นการเลิกกันขนาดเจาะใจเขาคิมก็ยังไม่เห็นการเลิกกันนะคิมเห็นแค่ว่า เขาดูไม่ enjoy กับสิ่งที่คุณทำกันละกันหรืออะไรก็ตามเถอะนะคะ เอาล่ะ มาดู11 ถึง 20ค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขา3ถ้วยค่ะนะคะ The Moon ค่ะ8เหรียญค่ะ2ไม้เท้านะแล้วก็ได้ The Emperor เอาล่ะคนชาวธาตุน้ำที่มองว่าตัวคุณเป็นคนทำอะไรให้มันสุดนะคุณเป็นคนค่อนข้างจริงจังมากเพราะฉะนั้นวันที่11 11 ถึง 20 นี้ค่ะมันจะเกิดการพูดคุยกันอีกครั้งเกี่ยวกับเรื่องราวนะที่อย่างที่บอกว่าที่จะทำด้วยกันนะฮะ ที่ตกลงกันไว้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแต่งงานอย่างเดียวนะคิมหมายถึงว่าสมมติว่า คนชาวธาตุน้ำคุณกำลังบอกกับแฟนคุณว่าคุณกำลังจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเรามีแผนเที่ยวต่างจังหวัดกันนะ แต่ดูเหมือนเขายังไม่แพ็คของเลย อะไรอย่างนี้นึกออกใช่ปะอาจจะเป็นอารมณ์แบบนั้นแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเหมือนเขาไม่ได้ใส่ใจถ้าเป็นเรื่องแบบนั้นคิมจะบอกว่าคุณจะมีการ remind เขาอีกครั้ง remind เขาอีกครั้งคือมีการพูดคุยเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งแต่สิ่งที่คุณได้กลับมาคือการที่เขาก็เฉย เขาก็ไม่ทำอะไร นะคะนะแล้วคุณก็รอคำตอบทีนี้รอคำตอบแล้วเกิดอะไรขึ้นทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่วิ่งตามอีกแล้วเพราะมันนิ่งไปนะคุณรู้สึกว่าคุณทำเต็มที่แล้วนะคะคนชาวธาตุน้ำที่เห็นการที่คุณทำเต็มที่คุณพยายามแล้วพยายามอีกแต่คุณเนี่ยเขายังไม่ respond อะไรคุณเลยเขายังไม่มีการตอบโต้ตอบกลับอะไรของคุณเลยเพราะฉะนั้นคุณจะหยุดค่ะหยุดแบบไหนคุณจะนิ่งนะ11 ถึง 20 นี้ค่ะคนชาวธาตุน้ำ อะไรก็ตามที่คุณกำลังพยายามอยู่คุณจะรู้สึกว่ากูจะพยายามอีกแค่ครั้งเดียว ถ้ายังไม่อะไรต่อกูขอนิ่งแล้วกูจะไม่พูดถึงอีกแบบนั้นเพราะว่าคุณเหนื่อยนะคิมมองว่าคุณเหนื่อยความสัมพันธ์คิมไม่เห็นการจบความสัมพันธ์ของคุณนะคะแต่คิมเห็นว่าคุณพยายามที่จะนิ่ง นิ่งเพื่อไม่อยากให้ตัวเองฟุ้งซ่านด้วยในส่วนหนึ่งนะคะนะไม่ว่าจะอะไรก็ตามทีนี้ มาดูพี่เย็นเจี๊ยบเขาแนะนำคนชาวธาตุน้ำกันก็แล้วกันนะ เอาล่ะมา พี่ยังเจียเขาให้อะไรคุณคนชาวธาตุน้ำ ใบแรกให้ The Temperance ค่ะอ่าฮะ Queen of Cup ให้ Death ค่ะให้ Queen of Wands ให้ The Sun ขยาย Death ได้4ถ้วยเขาบอกว่า คุณจะเปลี่ยนอารมณ์ หรือว่าคุณจะเปลี่ยน ชีวิตของคุณตามคนคนหนึ่งมันยากมาก บอกได้เลยและคนคนนี้เนี่ยคิมมองว่า เขาเป็นแบบนี้ตลอด นึกออกป่ะเขาพลิกอย่างนี้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคุณจะตามเขาไม่ได้สิ่งที่คุณสมควรทำและยังให้ความสัมพันธ์นี้ยังอยู่ไม่จบลงคือการหยุดนะฮะ หยุดวิ่งตามเขาสักทีนะคะหยุดวิ่งตามเขาแล้วมองว่าเขาจะทำยังไงเข้าใจว่าถ้าคุณทำอย่างเงี้ยมันไม่ทำให้คุณไม่ได้มีความสุขหรอกเพราะคุณก็ไม่ชอบการนิ่งเฉยหรือการเงียบนะฮะแต่มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วที่คุณจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะฮะอย่างที่บอกคิดไม่เห็นการเรื่องราวต่อให้เดทขึ้นมามันเป็นสี่ถ้วยแล้วก็เรื่องราวก่อนหน้าเดทเนี่ยมันเป็นการที่เขาให้คุณหยุดวิ่งตามคนคนหนึ่งที่เอาแน่เอานอนในอารมณ์ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นหยุดก่อนนะคนชาวธาตุน้ำนะคะหยุดเพื่อตั้งหลักจะดีที่สุดนะฮะนะอย่างน้อยก็ถ้าคุณไม่พูดหรือว่าคุณเงียบเนี่ยมันจะลดการทะเลาะกันหรือการวิวาทกันแบบนั้นนะคะนั่นคือทั้งหมดของชาวธาตุน้ำในวันนี้นะคะทีนี้คิมจะเปิดคนโสด เอาล่ะคนโสดธาตุน้ำดูไม่แย่แต่ดูน่ารำคาญน่ารำคาญยังไงน่ารำคาญที่ว่า พอเจอเรื่องแบบนี้มันไปไหนไม่ได้มันไปทางไหนไม่ได้มันก็เลยจะซ้ายก็ไม่ได้จะขวาไปตรงกลางก็ไม่ work อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องราวที่น่ารำคาญในชีวิตคุณมากกว่าว่าทำไมคุณต้องมาทำอะไรแบบนี้นะ เอาล่ะทีนี้มาดูคนโสดค่ะคนโสดคิมเปิดสั้นๆให้เท่านั้น 11-20 นี้คุณจะเป็นยังไงบ้างมีคนเข้ามาหรือเปล่านะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำนะ คนโสดชาวธาตุน้ำจากใบแรกของคุณคุณได้อะไรคุณได้ The Emperor ค่ะคุณได้ Queen of Swords นะคุณได้ The Tower คุณได้1ไม้เท้าค่ะนะคะแล้วคุณก็ได้ The Justice เอาล่ะคนชาวธาตุน้ำคนโสดนะฮะคิดมองว่าคุณน่าจะช่วงนี้หรือคุณอาจจะมีมาก่อนแล้วนะฮะคุณชาวธาตุน้ำคุณมีคนที่ คนแก่ นะพ่อม่ายแม่ม่ายนะดูเหมือนจะเข้ามาจีบคุณนะคะนะถ้าไม่ใช่พ่อม่ายแม่ม่ายคิมขอโยนไปที่คนต่างชาติเลยนะคะเข้ามาจีบเข้ามาเตาะคุณอยู่เรื่อยๆนะมาแบบรวดเร็วแล้วก็พยายามที่จะรวบลัดมากๆเลยนะจ๊ะนะแต่อย่างที่บอกว่าตัวคุณพยายามที่จะนิ่งนะคุณอยากได้ความสัมพันธ์นี้ไหมคิดว่าคุณก็อยากได้แต่คุณต้องการความชัวร์ว่าเขาไม่ได้มีใครข้างหลังเขาหรือเขาเลิกกับผัวจริงๆหรือยังหรือเขาเลิกกับเมียแล้วหรือยังคุณอยากได้ความชัดเจนตรงนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า 11-20 นี้คนโสดนะคน ไพ่ของคุณเนี่ยมันคือคนที่มีคนเข้ามาคุยด้วยสักพักหนึ่งแล้วนะแต่ยังไม่ได้ลงป่องป้องชิ้นกันนะก็เป็นว่าคุณพยายามที่จะ calm down ค่ะคิมเห็นนะคนที่ยังบอกว่ากูยังไม่มีใครเข้ามาในอีคิมเดี๋ยวมีนะฮะนะคนที่ยังไม่มีใครเข้ามาจะมีพ่อไม้เข้ามาเตาะคุณนะหรือพ่อไม้แม่ไม้นะคนต่างชาติที่แก่ๆหน่อยนะประมาณนั้นเข้ามาความสัมพันธ์คุณแต่คุณระวังให้ดีถ้าเกิดว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นนะเพราะว่าเขาค่อนข้างรวบรัด นะค่อนข้างเขาอยากได้คุณมากเขาต้องการรวบรัดเลยทีเดียวนะเพราะก็เขาเรียกอะไรอ่ะมีสตินิดนึงนะจ๊ะทำอะไรนะจ๊ะเอาละคนชาวธาตุน้ำ วันนี้คิมไปก่อนนะหมดแล้วนะสำหรับคนชาวธาตุน้ำถ้าต่อไปคิมจะเปิดชาวธาตุลมนะคะถ้าธาตุน้ำจ๋าเจอกันใหม่ได้ในปักหน้านะคะปักนี้คิมไปก่อนไว้เจอกันใหม่จะบ๊ายบาย